สำรวจกันหน่อยนึง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาเจอกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้ว ช่วงนี้ช่วงกลางปีแล้วนะครับ เอ่อ เรามาดูกันหน่อยนึงไหม กับช่วงที่ใกล้ๆกับช่วงกลางปีอย่างนี้ ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างแล้วยัง อะไรที่มันเป็นแก่นสารให้กับตัวเราบ้างแล้วยัง อะไรที่มันเป็นสิ่งดีงามที่เราได้หล่อหลอมได้สะสมได้เติมเข้ามาให้กับตัวเราบ้างแล้วยัง มาสำรวจกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเราไม่สำรวจณขณะนี้เนี่ย เรียกว่าเราก็จะไม่รู้ว่าเออสิ่งที่มาใหม่ สิ่งที่มาใหม่ที่เราได้มาครอบครองเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่เข้ามาใหม่แล้ว อะไรที่มันมาเป็นของเราแล้ว มันสร้างความภาคภูมิใจให้กับเราแล้ว เออ เราก็จะได้ชื่นชมตัวเองได้อย่างถูกต้องนะครับ ว่าเออเราเองก็เนาะ เราเองก็มีความตั้งใจ เราเองก็มีความมุมานะ เราเองก็ก้าวมาถึงวันนี้ได้ แต่ถ้าเกิดดูแล้วสำรวจดูแล้วมันยังร่อยหรอ มันยังขาดอยู่ มันยังไม่ครบ มันยังไม่ถึงเป้าที่เราต้องการจะเพิ่มพูนให้กับตัวเอง อย่าเพิ่งทดท้อไปนะครับ ยังมีครึ่งปีหลัง ยังมีวันพรุ่งนี้ ยังมีสัปดาห์ต่อไป ยังมีเดือนหน้า แล้วก็ยังมีทางท้ายปี เพื่อที่จะให้เราได้สะสม แล้วก็เพิ่มพูนต่อยอดให้กับตัวเองนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน อย่าท้อแท้แล้วก็อย่าสิ้นหวังนะครับ วันนี้ยังมีวันพรุ่งนี้ก็ยังมี ขอเพียงแต่ความตั้งใจจริงของเราต้องมีด้วยนะครับ แล้วความสำเร็จความโชคดีมีชัยก็จะประสบกับตัวของเรานั่นเองนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนคนพิการของเราทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่รับชมอยู่ที่บ้าน หรือว่ารับชมอยู่ที่โรงเรียนสถาบันการเรียนการสอนการสอนในที่ต่างๆ หรือว่าสถานที่ในการจัดอบรมจัดโครงการนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอให้เพื่อนๆข้ามผ่านความเปราะบางทั้งหลายไปโดยดีนะครับ ขอให้ไปถึงความโชคดีมีชัย ประตูชัยที่เพื่อนได้ตั้งเป็นเป้าหมายแล้วก็คาดหวังไว้ ขอให้ดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับ เพื่อจะได้มีพละกำลังจะได้รับมือกับสิ่งที่เราเราดูแลแล้วก็รับผิดชอบอยู่ในวันพรุ่งนี้นะครับ เจอกันใหม่วันพุธหน้าขอบคุณครับ